ไม่รู้ว่าใครนะครับ เขาเนี่ยมาคนเดียวนะครับ สวัสดีครับพี่
เอ้าสวัสดีค่ะน้องเบส
อ๋อ
พี่หญิง
พี่หญิงเหรอ
ใช่ใช่ มาได้ไงเนี่ย
โห มาหาผักไง เฮ้ย แล้วพี่มาได้ไงเนี่ย
นี่ค่ะ
อะไรนะพี่
พี่ก็มาหาผักเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะพาน้องหญิงเนี่ยกลับเข้ามาในป่ากันนะครับ น้องหญิงเนี่ยอยากจะกินผักกูดกับผักหนามนะพี่พี่ผมเนี่ยก็เลยพามาตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผักหนามเนี่ยจะมีหรือเปล่านะ ก็เราเนี่ยเดินทางมาเนี่ยเรายังไม่เจอสักต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ น้องหญิงก็อยู่นี่นะพี่
สวัสดีค่ะ
ก็น้องหญิงอยากกินผักใช่ไหม ก็ผมเนี่ยจะพาน้องหญิงเนี่ยมาหาผักกันนะครับ ก็เป็นผักกูดป่านะครับผม นะบรรยากาศตรงนี้เนี่ยอากาศดีมากทุกคน อากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับผม ก็เรามากันสองคนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ผักเนี่ยกลับไปต้มกินหรือเปล่านะครับผมก็เรามารอลุ้นดูนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินไปต่อนะพี่ๆก็ตอนนี้เหมือนผมจะเจอต้นผักหนามแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านู่นนะ ข้างล่างเนี่ยผมไม่เจอผักอะไรเลยนะ ส่วนมากเนี่ยจะเจอแต่พวกใบบอนนะครับ ใบบอนป่านะครับผม ไปน้องหญิงพร้อมยัง เดี๋ยวเราจะไปหาผักกันแล้วเนาะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผักกันหรือเปล่านะครับ ไปทุกคน ไป ไปเถอะ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ เมื่อก่อนบริเวณตรงนี้เนี่ย ปูเนี่ยมีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะดูปะดูปูกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนปูตรงนี้เยอะ
เราไม่ใส่หรอก
ไม่กัดไม่กัด ไม่มีปูเลยอ่ะ น้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะครับ ไปเถอะลุกขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเดินต่อ โอ้แมงมุม แมงมุมนะครับพี่ๆครับ แมงมุมเต็มเลยนะต้นนี้ ไม่รู้ว่าทำไมมันก่อกันเยอะจัง ได้ไหม
มันไม่เคยมีได้
เป็นเถาวัลย์ ผมสังเกตดูแล้วปลาเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ นี่นะครับพี่ๆก็เป็นต้นผักกูดเหมือนกันนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันยังมีหรือเปล่านะอ่อนๆส่วนมากเจอแต่แก่ๆนะครับ นี่ไงเธอเจอละ นี่ อืม ยอดอ่อน
อันนี้อ่ะ
ต้องอ่อนๆนะเธอ
อืม
ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยอ่อนๆเจอป่ะข้างในเนี่ย
อืม
นี่ทุกคน เป็นผักหนามป่านะจากธรรมชาติไม่มี สารพิษใดๆเลยนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ย ผักหนามเนี่ยเอาเธอถือ มันจะอยู่แถวป่าป่าดิบชื้น นะครับ ส่วนมากนะ เธอตามมาเนี่ย เดินได้เปล่าไปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเด็ดตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็เจออยู่โอ้มีลูกปลาด้วยนะครับ ลูกปลาตัวเล็กๆตัวน้อยๆอุ๊ย
ไปต้มกินเนาะ
อืมเอาไปต้มกิน ผมดูแล้วไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะเอาเธอ
ไม่อยากเหยียบน้ำเลย
เธออ้อมไปนู้นก็ได้ทางนั้นนะเอ้าที่พัก เดี๋ยวเราลุยน้ำฮะ โหน้ำเย็นมากพี่ๆ เมื่อกี้ผมเจอปลาวิ่งเต็มเลยอะ นู่นไงเธอ
อืม อืม
เดินเข้าไปฝั่งนู้น
ไปนึง
จมเหรอ
อืม
<laughs> ต้องลุยหน่อยนะ
อุ๊ย
ได้ไงจม <laughs> เนี่ยเธอมาลุยน้ำก็ได้ อย่าไปจับนะคันนะใบบอลน่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ดีๆนะระวังเลื่อนเดินได้ไหมนี่ก็กระโดดข้ามหินก้อนนี้เลย
มันลื่นนะสิ เนี่ยอันนี้มันลื่น
ไปโดดมา
จะล้มอ่ะ
โอเค
รอก่อน อันนี้ลงได้ปะ
ลงได้ลงได้มา อุ๊ย
รอรอ
แค่นึงเราจะเด็ดตรงนี้
แมงมุมอ่ะ
แมงมุม
แมงมุมเนี่ย
ไม่กัด อืมยอดอ่อนๆนี่ผมบอกเลยนะแซ่บอุ๊ยหัวหลุดเลยอะ เมื่อกี้มันยังมีหัว ไม่เป็นไรยอดอ่อนกินได้
เออคือไปหน่อย อุ้ยรองเท้ามัน
เราไป อึ๊บอ่า อ่าเธอ กินกับน้ำพริกนี่อร่อยมากผมบอกเลย ยิ่งได้น้ำพริกแบบ แซ่บๆนะครับ
ไม่ค่อยมียอดอ่อนๆนะ
เออส่วนมากไม่แต่แก่ๆนี่นี่ก็อ่อนนะ กินได้เนี่ยไปต้มกินอร่อยเลย ผักกูดเนี่ย
เออมัน
ผักกูดเราไม่ค่อยเจอเลยส่วนมากเจอแต่ผักหนามเนาะ
ใช่
ไม่รู้มันหมดฤดูมันฤดูมันหรือยังนะ แต่ว่าต้นผักหนามเนี่ยเยอะมากนะครับตรงนี้ เดินมาดูดิ โอ้ย นี่นี่เราเจอละ
นี่ไง
นี่แหละเธออร่อยแบบเนี้ย ยอดแบบนี้อร่อยมาก
อืม มันก็ได้แค่นี้
ใช่
อืม
เราเดินไกลเด่นหมด ยอดอ่อนๆเด็ดให้หมด อืมเอาไปจิ้มน้ำพริกเอาไปต้ม
มาเธอ
แซ่บ แซ่บหลายเลยนะพี่น้อง นู่นนู่นฝั่งนู้นมีเยอะ แต่ไม่รู้ว่ามียอดอ่อนหรือเปล่านะ
อืมอืม
เดินมาดีนะอุ๊ย เลื่อนนะเธอ เดินมาได้ไหม มา เอามือมาเออ ก็ไม่ค่อยไกลนะพี่ๆ
อันนี้ใบ ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม ข้างบนไม่น่ามีแล้วนะ
อืม
ส่วนมากเนี่ยจะมีแถวนี้อ่ะ
ไม่
ไม่มีอ่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างต่อ โอ้ลื่น เธอเดินมาได้ปะ โอ้โหแมงมุมเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปหาดูข้างล่างต่อนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็อะไร วันนี้ก็ชิวๆมาหาผักกันนะ ไหนได้ยัง โอ้โหทุกคนก็พอกินแล้วนะครับแต่ว่า ยังได้น้อยอยู่นะเพราะว่าแม่ผมเองเนี่ยก็ชอบกินผัก หนามมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดิน หากันต่อนะ ข้างบนเนี่ยฝั่งเนี่ยมันมีเยอะต้องรอดูช่วงของมันเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โห นี่มัน นี่มันรูอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นรูตุ่น นะพี่ๆเป็นรูตุ่น มันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ มันเพิ่งแบบจะออกมาไม่นานนะครับ ไป ไปเถอะเดี๋ยวเราเดินตาม เส้นทางเลย นี่นะมีทางเดินด้วยนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะ แล้วก็ไปหาดูฝั่งนู้นต่อ ไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่านะครับก็เราจะหาเท่าที่ ได้นะครับผม โอเคครับไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้พา น้องหญิงเนี่ยมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราเจอใครไม่รู้นะ เหมือนเขาเนี่ย จะเดินมาหาผักเลยนะ อยู่ข้างล่างนู่นนะกำลังเดินขึ้นมานะครับพี่ ก็ ไม่รู้ว่า เป็นใครกันแน่นะเธอเห็นไหม
อืม
คือใครอะ
อืมไม่รู้อ่ะ
ระวังตัวนะ มานี่มานี่ หลบมานี่ก่อนเดี๋ยวเราดูก่อน ว่าคือใครกันแน่มานั่งนี่มาแอบก่อน เจอแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะ เจอไหมอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆเดี๋ยวเราจะแอบดูนะว่า เขาเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ นี่นะผักของเราก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เราเนี่ยกำลังจะเดินลงไปดูข้างล่างเลยนะ แต่ว่าดันเจอ คนกำลังจะขึ้นมาไม่รู้ว่า มาทำอะไรที่นี่คนเดียวนะครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยว เรา จะนั่งแอบดูนะครับไม่รู้ว่าคือใครเนาะ โอเคครับทุกคน นู้นนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่า ใครนะครับ มาคนเดียวนะ เขาเนี่ยมาคนเดียวนะครับ เธอเป็น สวัสดีครับพี่
เอ้าสวัสดีค่ะน้องเบส
อ๋อ
พี่หญิง
พี่หญิงเหรอ
ใช่ใช่ มาได้ไงเนี่ย
โห มาหาผักไงเฮ้ยแล้วพี่มาได้ไงเนี่ย
มีผัก
อะไรนะพี่
พี่ก็มาหาผักเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ผักไม่ค่อยมีเอ้ย ไปเถอะ
ผักไม่ค่อยมี
ไปหาพี่หญิงนะ เดินมาได้ไหม ตอนนี้เราเจอพี่หญิงนะครับพี่พี่ พี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
พี่จินดา
พี่จินดาไม่ได้มาค่ะเขาไม่ว่างค่ะลงไล่ค่ะ
อ๋อ ลงไล่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ นี่พี่มาคนเดียว
ใช่
อืมพี่มาหาผัก
นี่เราก็ได้แค่นี้เอง
นี่เราก็ได้
ลงมานี่เถอะ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
นี่เป็นผักหนามพี่เจอบ้างปะ
ไม่เจอเลย
ไม่ค่อยมีเลยนะตรงนี้
ไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ใช่ใช่
ตกใจนะ คิดว่าใคร
ผักกูดก็ไม่มีค่ะ
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้เป็นพี่หญิงนะครับ
มีน้อยมาก
โอ้โห โชคดีมาก แล้วนี่พี่มานานยัง
มาได้สักพักแล้วค่ะแต่ว่าอยู่ข้างล่างนู่นนะคะ
อ๋อ
ที่ขึ้นมาตาม
ตามห้วยนี่ใช่ไหม
ห้วยเลย
แล้วพี่จินดาไม่ได้มาเหรอ
เขาไม่ไม่ว่างอ่ะช่วงนี้งานเยอะลงไร่
อ๋อ เธอลงมาหาพี่หญิงดีเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินหาด้วยกันนะ
เดินหาขึ้นไปข้างบน
ผม ข้างบนไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
อืมทำไงดีอ่ะ
ไม่ค่อยมีเลย แล้วพี่รู้ได้ไงว่าตรงนี้มีผักด้วย เคยมาไหม
เคยมานานแล้วค่ะ
อ๋อ เคยมานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ผักไม่มีเลยอ่ะ
ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ป่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะพี่
ค่ะ
เสียดายเนาะไม่มีปลา
อืมปลาไม่มี
ไม่มีผักด้วย ปลานี่ผมว่าน่าจะมีนะ ไป
ปลาลงทุน
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ
ค่ะตามร่องนั้น
ไปเถอะ โห ตกใจนะนึกว่าใครที่ไหนได้เป็นพี่หญิงนี่เอง
ใช่
เดินดีๆนะ แล้วพี่ได้ผักอะไรบ้างอะ
ไม่ได้เลยน้องเบส
ยังไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะ
โห บังเอิญมากนะที่เรามาเจอกันอะ
ค่ะ
น่าจะชวนพี่ดามาด้วยนะ เพราะว่าพี่มาคนเดียวเนี่ยอันตรายนะ
ไม่กลัวค่ะ
อ๋อ พี่ไม่กลัวเหรอ
ค่ะ
ใช่ไม่มีหญ้าอ่อนเท่าไหร่เลย
ไม่
อุ้ย
เมื่อกี้มันลื่น
มันเรื่องน้องเบสระวังนี่ข้างหลังอืม
อืม
ผักหนามแต่ว่าไม่มียอดอ่อนเลยนะพี่
แต่ว่ามันไม่มียอดอ่อน
โอ้ตอนนี้เราก็เจอพี่หญิงแล้วนะ ไปเราว่าเรากลับมันเถอะไหมพี่ เพราะในป่านี่มันอันตรายแล้วก็อีกอย่างนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยเจอผักเลยอะ
ไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ค่ะ
ป่าก็อุดมสมบูรณ์มากนะ เสียดายไม่มีผักอะไรให้เราเนี่ย หาเลยนะครับ นี่นะก็ เราได้มาแค่นี้เองนะครับพี่พี่
แล้วพี่หญิงเดินมาเหรอ
ใช่พี่เดินตามตามห้วยค่ะ
อ๋อ
อืม ผักไม่ค่อยมีเลยนะ
เดินมา ไม่ค่อยมีค่ะ
จริงๆอ่ะตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ ผักหนามเยอะมากนะครับ ผักหนามเยอะมาก นี่พี่เอาไปกินไหม
ไม่เป็นไรค่ะน้องเบสน้องเบสเอาไปกินเลยค่ะ
อืม ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะเดิน
กลับไปพร้อมกัน
อืมเดินกลับไปพร้อมกันนะ
ค่ะ
ดีแล้วที่เราเจอเราจะได้มีเพื่อนเดินกลับนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ข้างบนเนี่ยผมไม่เจอผักเลยอะ ส่วนมากมีแต่ผักแก่ๆ
ข้างล่างก็ ค่ะส่วน
ใช่
ไม่
มากมันแก่แล้ว
ใช่
ใช่ไม่มีอ่อนๆเลย
ค่ะ
อันนี้พี่จะมาเด็ดผักนี้จะทำเมนูอะไรกินเนี่ย
แต่ว่าจะทำผักกุดน้ำมันหอยค่ะ
อ๋อทำได้ใช่ไหม
ค่ะทำให้พี่จินดากินค่ะ
อืมแต่ว่า
มันไม่มีอะ
มันไม่มีนะครับพี่ๆครับ มันไม่มีสักต้นเลยอะ คืออะไร
อืมอันนี้ก็กินได้นะน้องเบส
คืออะไรพี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่เรียกไม่ถูกอ่ะ เนี่ยหอมมากมันจะมีลูกออกืสีแดงๆช่วงหน้าฝน
อ ม แล้วใบมันกินได้ไหมใบมันหอมมากเลย
กินได้ค่ะ อืม
นี่นะครับพี่ชื่ออะไรพี่รู้ไหม
พี่บอกชื่อไม่ถูกค่ะแต่ว่า พี่รู้ว่ามันกินได้ค่ะ
อืม โหทุกคนกลิ่นหอมมาก
หอมมาก
นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ มันจะมีดอกใช่ไหมเป็นดอก
ใช่มันจะมีดอกค่ะ
ผมเคยเจออยู่แต่จำชื่อไม่ได้
เนี่ย มีกับน้ำพริกอร่อย
ไปทำแกงทำแกงได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้นี่ก็กินได้นะครับแต่ว่าเสียดายไม่มีลูกเนาะ
ค่ะ
ใช่
ก็ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่าพี่
ค่ะ
ไปครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับพี่ๆก็ โชคดีมากนะที่มาเจอกับ พี่หญิงนะครับ นี่นะพี่หญิงกับน้องหญิงก็อยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวก็จะ เย็นนี้พี่จะทำเมนูอะไรกินเนี่ย
กะว่าจะทำผักกุดน้ำมันหอยแต่ว่าผักกุดไม่มีก็เลย
ก็เลย
ไม่ไม่ทำ
ก็เลยไม่ทำใช่ไหม
มันไม่มีค่ะต้องหาเมนูใหม่ค่ะ
มันหายากอะพี่
ยาก
ช่วงเนี้ยถ้าเป็นช่วงฤดูแบบมันจะมีช่วงไหนพี่รู้บ้างไหม
จะเป็นหน้าฝนค่ะ
อ๋อหน้าฝนใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว
อืมอืม ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวเราต้องรีบออกจากที่นี่นะเพราะว่าเราก็เข้ามาป่าค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันถึงบ้านเลยดีกว่านะครับไป โอเคนะครับพี่ๆก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็มาส่งพี่หญิงเนี่ยที่บ้านพี่ยินดาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะก็ ได้ผักมาหน่อยเดียวนะครับ ผมเนี่ยจะให้พี่หญิงเนี่ยทำกับข้าวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยไปหาน้องหญิงใหม่นะเดี๋ยวจะลองพาไปหาดูข้างล่างนู้นนะพี่ๆนะครับ ผมข้างล่างเนี่ยน่าจะเยอะกว่าข้างบนนู้นนะครับ ก็โชคดีมากนะที่เราเนี่ยเจอพี่หญิงก่อน นะก็เลยพาพี่หญิงเนี่ยกลับมาเลยนะเพราะว่าผักเนี่ยไม่ค่อยมีนะข้างบนนู่นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปวิดีโอนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ